อ่าทุกคนอธิษฐานพร้อมกันนะอธิษฐานพร้อมกันนะ ถวายถวายแล้วนะครับ ใครเข้าแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะฝากกดแชร์ด้วย เวลานั้นมองมองพระแม่
जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते रम्यकपर्दिनि शैलसुते।
ขอพรได้เลย ขอพร
शतखण्ड विखण्डित रुण्ड वितुण्डित शुण्ड गजाधिपते रिपुगजगण्ड विदारण चण्ड पराक्रम शुण्ड मृगाधिपते निज भुज दण्ड निपातित खण्ड विपातित मुण्ड भटाधिपते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि।
สาธุครับสาธุ จับไปครับจับไปแล้วขอพรมองไปทางพระแม่แล้วขอพร สาธุจับไปครับจับไปกันเลยครับสาธุครับ
โอมสัพพินาสุภยังปริเทตามรุปิเนปิจนัมภัมปิจเมสิทธิภวัน
ครับ
นีมังคลากาลีปัตกาลีกปาลินิตุรกาสมาสิวาคาติสวหสถานุโมสิเตสิมหากาลิมหาโอมอุปมาลาสมัคยามิโอม
มาเกาะมาเกาะมาเกาะด้วยกันเลยมาอธิษฐานแล้วถวายแด่ปู่ใหญ่องค์ดำเนาะขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภล้างของไม่ดีล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะเดรัจฉานวิชาและสิ่งไม่ดีขอให้การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตสำเร็จรุ่งเรืองทุกคนนะครับ สาธุ
อุมาโสตัมโสกมินาสากันนมามิเอคเนสรายปาตมะชมโอมกังกรปเยนะโมนะมาปุปมาลาสมัตปยามิโอมอลังกาลัมสมัตปยามิโอม
แล้วขอพรนะครับ
โอมศรีคเนศายนมาโอมศรีคเนศายโอมศรีคเนศาย ชิบชิบชิบ
สาธุครับสาธุ
นั่งลงนะครับสาธุสาธุสาธุ นั่งลงเลย สาธุ มาสิวายาโอม สิวายาโอมมาสิวายา
กัมพูรเการัมกรุณาวตารัมสังสารสรัมเสเกสระธรรมทาคตันธรรมาปดินเดโคมดีไสตันมามิเสียสายสิวะปิยาตนุเการีปโจตยา
ขอบารมีองค์พระศิวลี ก็เปิดสิเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภของลูก
มามิโอมนมสิวายโอมปุพมาลาสมัตยามิโอม
โอมนมัสสิวะโอมนมัสสิวะโอมนมัสสิวะ ขอบารมีองค์พระศิวลีที่คุณทำให้โชคเปิดลาภขอให้ ผู้ชมทุกคนสัพพะได้แล้วว่าที่เรียนมาลงถวายที่สร้างบทพระมหาศิวลึงได้อย่างสำเร็จผลอย่างปาฏิหาริย์ โอมนมัสสิวะโอมนมัสสิวะโอมนมัสสิวะ
สาธุครับ
เปิดสุขลาภให้แสงสว่างกับทุกลูกทุกคนด้วยสาธุสาธุสาธุ สิบหกดอกนะสิบหกดอกนะ เอาใครจุดเสร็จแล้วมามานะครับมา
ตุสัพพโสถีพระวันตุเมพระวันตุเต พุทธังเทวานังชัยมังคลังธัมมังเทวานัง ชัยมังคลังสังฆังเทวานังชัยมังคลัง อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังวสวนะองกาโล อะยัมพระทันตาเทวสวนะองกาโลอะยัมพระทันตา ปัญจพุทธานะมามิหังอาราธนา บารมีแห่งพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระพุทธ กุกุสันโธ พระพุทธโกนาคมโนพระพุทธกัสสโปพุทโธ พระพุทธสมณโคดมพระพุทธศรีอาริยเมตไตร พระอมิตาพุทธเจ้าพระไพศยพุทธเจ้าพระขันธกุมารพระแม่วัลลีพระแม่เทวเสนาอาราธนาพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าพระศิวะมหาเทพพระศรีหริวิษณุนารายณ์ท้าวมหาพรหมสุรเชษฐาดาธิบดีพระพรหมาธิราชเจ้าพระตรีมูรติพระหริหระพระศรีตีสติพระกิษณะพระแม่ลาธาพระลักษณ์พระรามพระแม่สีดาพระหนุมานพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระคุรุพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศบดีพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาไฟพระฤาษีหน้าวัวพระฤาษีตาวัวพระฤาษีกระยโกฏพระฤาษีบรมโกฏพระฤาษีพรหมเมธพระฤาษีพรหมมังพระฤาษีพรหมบุตรพระพจน์ฤาษีพระเพชรฉลูกันพ่อแก่พระมหาฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ผู้ทรงพระญาณพระบารมีอาราธนาพระพิองค์พระวิษณุกรรมเทวา อาราธนาพระพิลาธาศูนย์อสุราชาพระพิลาภบรมครู มหากาลไพลาวะมหาวีรภัทรแม่เจ้ามหาไพลวีมหาโยกินีเทวีอาราธนาเสด็จปู่ทศกัณฐ์เสด็จปู่สัสเดชะท้าวหิรันพานาสูรพระเวสสุยานพระยาพระพิเภกโหราจารย์แม่เจ้าอากาศตะไลเทวีแม่เจ้าพันธุรัตเทวี แม่เจ้าสุรสาเทวีแม่เจ้าสิมหิกาเทวี แม่เจ้าลังกินีเทวีแม่เจ้าจายาเทวี แม่เจ้าวิชายาเทวี แม่เจ้าลังกินีเทวีแม่เจ้าสุรสาเทวีแม่เจ้าสิมหิกาเทวีและแม่เจ้าลังกินีเทวี พญายักษาพญายักษี แม่เจ้าอากาศตะไลเทวีแม่เจ้าพันธุรัตเทวีแม่เจ้าสมณขาเทวีพระแม่นาคาสวลีนาคคันนีแม่แก้วแม่ขวัญนาคเทพนาคเทวีที่คุ้มครองปกปักพิทักษ์รักษาอยู่ณสถานที่นี้อาราธนาท้าวอนันตนาคราช พระยาเสสนาคราชพระยาวาสุกรีนาคราชพระยาทัศกะนาคราชนาคมณีแม่นาคกัลยามานะสาเทวีท้าวพุทธชงคาราชาพระยานาคเจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีประทุมมาพระศรีสัตตะพระศรีสุวรรณพระศรีสุโภคะนาคราชนาคนาคานาคนาคีองค์พระยาศรีสตวรินนาคราชองค์เสด็จแม่ย่าแก้วคำกองนาคินีองค์เสด็จปู่เพชรภัทรนาคราชองค์เสด็จปู่ดำแสนสิริจันทานาคราชปู่นาคาย่านาคีทุกพระองค์พระยาหนุมานพระศรีอัญจริยาพระยาชิงชัยพระยาคุตถาวาสุกรีกินนรากินนรีกินนอนเพชรพระยาธรไกรสอนคนทันกุมพันอนันตยักษาอาราธนาบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าหอกลองเจ้าเจตคุปพระการชัยศรีพระเทวราชโพธิสัตว์องค์พ่อจตุคามรามเทพพระศรีมหาราชพังพระการพระยาชิงชัย บารมีแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสสมเด็จพระสุพรรณกัลยาสมเด็จพระศรีสุริโยไทยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรัตนโกสินทร์ศกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมราชวงศ์จักรีตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบันพระปิยมหาราชพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จพ่อพระกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเจ้าเมืองวีรบุรุษวีรสตรีผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติท้าวสุรนารีแม่ย่าโมเจ้าพญามิสราธิบดีพ่อประหลัดทองคำแม่ย่าบุญเหลือพระยาภักดีชุมพลเจ้าพ่อพญาแลอีกทั้งพ่อพระการสารสูงแม่เจ้าจามเทวีประถมกษัตรีแห่งหริภุญชัยอารัธนาเจ้าพ่อเจ้าแม่หมวกเหล็กเจ้าพ่อบุญลือเจ้าแม่แตงอ่อนเจ้าพ่อทองดีเจ้าพ่อทองอินปึงเถากงปึงเถามาแปะกงแปะมาเจ้าแม่คงคาเจ้านางกินรีปู่เจ้าเขาเขียวปู่เจ้าเขาตกปู่เจ้าเขาใหญ่ปู่เจ้าดงพระยาเย็นปู่เจ้าดงพระยาไฟ เทพพยดาอารักษ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตรักษาอยู่ณวัดพระศรีมหาอาทิปราสติพระควตีเทวีสถานที่นี้สถิตในอาณาเขตนิเวศประเทศไทยสถิตทั่วแว่นแคว้นแสนโกฏโลกธาตุและจักรวาลกราบทูลอัญเชิญข้าพระเจ้าทั้งหลายได้น้อมจุดดวงประทีปเทียนเปิดดวงชะตาและถวายเครื่องสักการะพวงมาลาดอกไม้ผลไม้และถวายจตุปัจจัยเพื่อร่วมบุญสร้างโบสถ์พระศิวะมหาเทพเพื่อร่วมบุญในการเจาะน้ำบาดาลน้ำกินน้ำใช้แห่งวัดพระศรีมหาอาทิปราสติพระควตีเทวีขอเดชเดชะอำนาจคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอรหันต์อริยสงฆ์เจ้าทั้งคุณบิดาและมารดาครูบาและอาจารย์และเทพพยดาเจ้าที่ข้าพเจ้าเอ่ยพระนามแล้วก็ดีที่ยังไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีขออัญเชิญมาประสาทประสิทธิพรเป็นสักขีพยานอนุโมทนาในบุญกุศล และรับดวงประทีปเทียนเปิดดวงชะตาขอจงประสิทธิแด่เจ้าดวงชะตาทุกรูปทุกนามทุกนักษัตริย์ทุกราศี ที่ได้เป็นเจ้าภาพประทีปเปิดดวงในวันนี้ในวันส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอจงประสิทธิด้วยอำนาจเปิดทิศทั้งสี่เปิดทางทั้งแปดเบิกฟ้าเบิกสวรรค์เบิกบาดาลเบิกพระธรณีเบิกดวงชะตาชีวิตเบิกสัมมาอาชีพให้เจ้าชะตาทุกท่านที่ได้เป็นเจ้าภาพดวงประทีปเทียนเปิดดวงในวันนี้จงประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตสิ่งใดที่ติดขัดขอให้บังเกิดความคล่องตัวสิ่งใดที่คล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งขึ้นไป ขอจงประสบความสำเร็จด้วยสมบัติจักรพรรดิตักไม่พ่องจงมีคุณสมบัติจงมีปัญญาสมบัติจงมีทรัพย์สมบัติจงมีรูปสมบัติจงมีความอุดมสมบูรณ์ให้บังเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอจงสำเร็จสำฤทธิ์ผลเป็นมงคลทุกประการขอพระองค์จงขจัดสารพัดทุกข์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเคราะห์เสนียดจันไรเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ภัยอัคคีภัยวาตภัยอุทกภัยโจรลาภัยอุบัติเหตุเพศภัยวินาศภัยทั้งโรคร้ายและภัยเวรโรคเวรโรคกรรมและดาวร้ายสารพัดศัตรูสิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงจงแผดเผาไหม้ไปด้วยอำนาจแห่งเทพอัคคี และบุญกุศลให้มาลายหายสิ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้พ้นให้หมดเคราะห์ไปปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอจงเป็นปีแห่งการประสบความสำเร็จเป็นปีแห่งการเจริญรุ่งเรืองเป็นปีแห่งแสงสว่างในการดำเนินชีวิตทุกประการข้าพระเจ้าทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดให้สำเร็จได้สำเร็จดังปรารถนาทุกประการดังเจตจำนงเทินสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพกัมมังประสิทธิเมประสิทธิเตสัพพโสถีพระวันตุเมพระวันตุเต สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวเรายกผลไม้ขึ้นไปถวายพระแม่ข้างบนทางวัดก็ขออนุโมทนากับอาจารย์และคณะนะครับที่ได้ร่วมบุญถวายปัจจัยนะครับในการสร้างโบสถ์พระศิวะและเจาะน้ำบาดาลในครั้งนี้นะครับก็ขอพระแม่อวยพรอนุโมทนานะครับที่ได้สร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ทุกๆเดือนทุกๆเดือนแล้วก็ร่วมกันสร้างนะครับบุญก็อยู่กับทุกๆท่านนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ
ครับ ก็จะทำไปอีกเรื่อยๆครับ
ถวายพระแม่ วองสรวมังครมังกัญเยสิเวสรวากสากเกสรัญเยจัมบเกเการีนารายณินโมสุเต ชยันติมังคลากาลีภัทรกาลีกปาลีดุตาชมาชิวาดาตรี สวาหาสทานโมสุเตถวายพุทธมาลาถวายผลไม้